สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับของทางช่อง Rak Boonmee Creator นะครับสำหรับไลฟ์นี้ขณะที่ตัวเองกำลังเตรียมการสอนในหัวข้อ ศิลปะในการให้บริการเพื่อสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำ The Art of Creating Memorable Experience ซึ่งพบว่าเป็นที่ต้องการของโรงแรมหลายๆโรงในเวลานี้ เพื่อเตรียมพนักงานสำหรับต้อนรับลูกค้าในช่วงหน้า High นะครับ High Season ในช่วงเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งสำหรับ episode นี้ Rak Boonmee Creator จะมานำเสนอง่ายๆนะครับ ลักษณะของการชวนกันคุยเกี่ยวกับเรื่องของหลักการเบื้องต้นสู่การบริการเป็นเลิศนั่นเอง ซึ่งเวลาที่ตัวเองได้รับโจทย์ให้ออกแบบหลักสูตร เกี่ยวกับเรื่องของการบริการ เราจะต้องสอนเรื่องของ Basic Service Concept ให้กับพนักงานผู้เข้าร่วม เพื่อให้เขาเข้าใจว่าทำอย่างไร ที่จะส่งมอบบริการที่เป็นเลิศได้ และให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงไหน และต้องทำอย่างไรต่อ เพื่อเป็นการส่งมอบบริการที่เป็นเลิศ บริการที่เป็นเลิศก็คือบริการที่สร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า ให้เป็นลูกค้าที่นะได้รับบริการและเกิดความรู้สึกพึงพอใจสูงสุด และเราสามารถเปลี่ยนจากลูกค้าที่พึงพอใจสูงสุดให้กลายมาเป็นลูกค้าที่มีความจงรักภักดี หรือ loyalty customer นะครับ ซึ่งปกติจะนำเสนอผ่านสไลด์ presentation แต่ไม่เป็นไร เรานำเสนอในแบบ Live Talk แบบนี้ ก็เป็นความท้าทายของนะครับผู้นำเสนอที่ต้องทำให้นะทุกคนนะครับเข้าใจไปพร้อมๆกัน